กูอยากมึงว่า
อ๋อเดี๋ยว
กู
ครับ
อยากมึงดีใจอีช่วยมึงอีช่วยมึง
เธอนี่มาไหว้ปู่ปูนี้ไหมตามจริง
ไม่นี่กูจริงๆเลยกูมาว่า
นี่มาไหว้ปู่ปูใช่ไหม
เด็กว่ากูอยากมึงดีกูอยากมึงดีเด็กว่ามึงจะมากูนะ
เอาเรามาเลยมา เดี๋ยวถ้าไม่รู้เรื่องเดี๋ยวอันเนี้ยประโมมิดหม้อเลยนะ
กูบอก กูบอกแกดูกูเจ้านู้นในว่า
เอาหวามา หวาปรือ
ให้มันปล่อยแกบางผมมังไอ้ยันน่ะบุ้งให้เด็กว่าแกบางมั่งกับบางแกตัว ตึงตัวงั้นก็ดีเกินนี่ลูกมันกูกลัวนี่เนี่ยมึงไปอาบน้ำให้แกนี่คนจ้ะแกบ้านกูเนาะในน้ำบนไอ้ดูเตบมันกูดูว่าก็ไอ้ดูเตบกูรู้จักแต่ดูเตบกูเลยยินนี่
อ๋อ เก็บ อ๋อน้ำมนต์กล้องรูเทป
มันจึงกูว่านี่เนี่ยไอ้เอาน้ำมันดูเตบมันเนี่ยไม่มันโกนเดี๋ยวจึงที่นี่ของออกเดี๋ยวจึงที่นี่ได้ปากไปดู จึงนี่ตัวบอกเลยว่านะจึงนี่นั่งไม่ต้องยกจึงนั่งหัวเรานี่ลูก
เอายับเลยยับเลยเอายับเลยยับลงกันเต็มที่เอาไม่ต้องกล้าได้มาแค่นี้ครับแต่ถ้าเป็นอื่นมันจะก้าวเอาลงเต็มที่ซึ่งนี้
เจ้า มัน เจ้า
นี่
เจ้
ผมมันตั้งไว้เลยนะ ตั้งแต่ว่าผมรับนำบนให้แล้วนะไม่มีอะไร
มันดี
กล้องพี่กล้องก้าวกล้องอะไรไม่มีไม่ต้องอุปโลกนะ
มัน มันดู
เว้นเตือนก็ดีหลูเตือนก็ดีต้องตามคนไม่มีอะไรถ้าไปห้าโม่พี่แล้วก็ว่าพี่วันอย่างขำไหมเนี่ย นะ
แต่กู
มันเชี่ยตั้งเรามันเนี่ยซึ่ง
มันเนี่ย
อันนี้เคยข้าวลงเตือนนี่
นี่ไม่ต้อย บอกไม่ต้อยบอก
ไม่ต้อย ซึ่งไม่ต้อยตั้งเตือนว่าไอ้เอาพวงมาเลยที่ผมทำไมมาไหว้แค่นี้ใช่ไหม
นี่ไม่ต้อยดู
ไม่ต้อยอยู่หนอ
นี่ไม่ต้อยนี่ไม่ต้อยเว้ยดูนี่ไม่ต้อยเว้ยมัน
อ๋อ ไหว้ไอ้เอาไหว้เลยนั่นไหว้เลยนะ
ไม่ต้อยเว้ย
มาผมไหว้ไอ้มากับไอ้ เดี๋ยวเล่นกันดูหลังก่อนนะไม่ตรงไม่ต้อยผมไม่รู้จักนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้หลบลู่เลย
เจอเราไม่ต้อย ไม่
เรื่องที่นี่ความเจ็บความใกล้ก็ดอมก็มีแต่ก็คือให้แต่ก็ตึงโอไปนะแต่ก็เข้าทำบุญ
เว้ย
ถวายทางอาจารย์ทำบุญให้ตึงก็โอ้โหอุ้งข้าไปวัด นะได้รวมบุญรวมกุศลกันนะจะช่วยกลุ่มไอ้กลุ่มกันลูกหลานกัน
มัน
นี่ตั้งเลยก็เจ๋นะ
จะ ก็เตยอยู่
นี่ไม่ต้อยนะ
แต่ว่านี่ไม่ว่าไม่ว่าไม่คือไม่ควรไม่ว่า
ว่าหรือ ไอ้อยู่มันเนาะไอ้แขวนเตือนก็อยู่ไม่มีใครทำก้องนะไม่มีใครทำก้องไม่มีใครทำม็อบเหรอ
นี่ มาดู นี่ เตยกู
โอ้ไอ้ถ้าผมไอ้ก็ดูด้านนะ
แต่ว่าชื่อไหนขอ
เอามารับนี่ก่อนมา
ขับไปที่ตรงนั้น
รับกองอะไรก่อนนะ
จึงต้องพาไปเด่นฟังเองนะ
ได้
จึงกูไม่รู้ว่า
ครับ
วงไว้กี่ว่านะตรงนั้นนี่แต่องนี้มา
โอเคเนี่ยผมไอ้เลยนะ
องนี้นะ
ครับเนี่ยตรงนี้นะครับ
ตรงนี้นะตรงนั้นตรงนั้น มึงไว้เจ๊เดียวกันคุยกับเดียวเลยนะ
ยังรู้เรื่องได้ครับที่ไหว้แล้วยังทำมาบนให้
มันจะ มันดูเรื่องยังไงมันดูเรื่องยังไงอ่ะ
รู้เรื่องแล้วให้นะ
ไม่ดูทีนี้คุยออกเองนะผมเดี๋ยวเ
ครับเดี๋ ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 ไม่ ไปแต่กลุ่มกันด้านถ้าเอาแต่สนใจตรงไหนตรงไหนต้อยกันได้มา ทีนี้ไม่มีต้อยเจอให้เดียว
เดี๋ยวตอนนี้
ครับ
นี่
โอเค ออกนะ ออก แต่กลับอยู่ที่เดิมเลย กลับมันเนี่ย เดี๋ยววันไหนลูกหลานมันบาปกรรมเอามันเนี่ย กลับบ้านเลยนะ กลับบ้าน บ้านเนี่ย นะ อ๋อ ได้ก่อนครับ ได้ที่เบอร์ในต่ำมือที่ว่าได้เบอร์ได้มั้ง
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก แต่บอกถูกแล้วแหละ
อ๋อ นี่บวชตู้นะ โอเค ได้กันทางการเชิญกลับนั่นนะ กลับอยู่ที่เดิม ซึ่งทีนี้ผมได้กับ อย่าได้ก่อนเนี่ย ว่าถ้าเติ้นเคยที่มาแขวงให้เติ้นเนี่ยนะ อย่าเที่ยวทำ อย่าเที่ยวว่าย่อ อย่าจับร่างทรงเขานะ มันบาปกรรม เราเดินในศีลในธรรมในการให้ทาน ช่วยคุ้มกันลูกหลานนั่นเป็นสิ่งที่ดี ถ้าของไหนที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าปู่หมอตายาย ของเติ้นที่ถือทั้งหลาย ถ้ารับไว้แต่ถูกต้องนะ เดี๋ยวก็มันจะไม่มีปัญหาเลย อย่าเที่ยวไหว้ตรงไหนโทษก็ มันไม่ได้ไปผุดไปเกิด มันลำบากนะ ซึ่งลูกหลานเราก็จะทำให้ ดอกไม้ผมจะไหว้ทุกองค์ตั้งแต่ปู่หมอตายาย ปู่หมอยาฮูต่างๆ ของพ่อปู่ฤาษีทั้ง 108 องค์นะ นี่ผมรับไปแล้วนะ ได้ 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 โอเค ครับ ครับ แล้วก็อย่างนั้น ได้ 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 โอเค ได้ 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 เลยไม่ต้องเลยแหละ
ที่พูดแล้วมั้ง
ได้